สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับการวิเคราะห์ทองคำและ USD/JPY นะครับประจำวันที่ 20 มกราคมปี 2568 นะครับผมก็ สืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วเนาะที่ผมได้วิเคราะห์ไปนะครับผมก็บอกว่ากราฟเนี่ยจะมีการกดตัวลงมานะครับก็กดตัวลงมานะครับตอนเช้าเนาะในช่วงตอนเช้าเนี่ย นะครับผมก็กดตัวลงมาที่อยู่ที่บริเวณนี้นะครับผมก็คือเคลียร์ในส่วนของ liquidity ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คือมีการดีดกลับขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ลงมาดีดในส่วนของ demand นี้นะเป็นการดีดกลับแบบเนี่ยมันมีโซนตรงเนี้ยเล็กๆเนี่ยนะฮะก็คือดีดกลับจากโซนนี้แล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับผมก็ตอนนี้ยังคงมองว่าพอมันดีดกลับขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วเราลองตี Fibo นะครับผมจากบริเวณนี้มานะครับผมได้เห็นว่าบริเวณนี้มันเด้งที่ 50 พอดีเลยก็คือเข้าเกณฑ์ของเรานะครับผมแล้วก็อิงจากเกณฑ์บล็อกในส่วนของตรงนี้นะครับผมเข้า premium zone พอดีเลยนะครับผมแต่ว่า ต้องดูนะครับว่ากราฟเนี่ยจะมีการไปต่อเพื่อ break high นี้หรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือตอนนี้มันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมเราก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับผมก็ถ้าเกิดแบบว่าตรงนี้เขายังไม่สามารถผ่านไปได้เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อนนะครับจริงๆโซนตรงนี้มันยังมีอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนตรงนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเขาไม่สามารถผ่านได้เขาอาจจะมีการกดเพื่อย่อลงไปเล่นด้านล่างต่ออีกหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมแต่ว่าตรงนี้มันก็เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับผมก็คือโซนที่ มีโอกาสที่จะกดตัวลงได้นะครับผมเพราะว่าเป็น supply zone ตรงนี้เนาะก็ระวังตัวเอาไว้ด้วยนะครับผมใครที่จะเล่นนะครับในฝั่งขา sell เพราะตอนนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับมาตลอดเลยก็คือตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสังเกตดู มันเป็นเทรนขาขึ้น ซึ่งผมก็วิเคราะห์มา เรื่อยๆนะครับต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลย จนมาถึงตอนเนี้ยนะครับมันอยู่ในสวิงที่อาจจะจ่อเบรกในส่วนของ BOS อันใหม่นี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการที่ลงมาเล่นในแถวๆบริเวณนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเบรกในวันอื่น อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าเข้าเนาะเมื่อเช้าผมก็เก็บกำไรไปนะครับผมเข้าที่บริเวณแถวๆนี้นะครับผมเก็บกำไรไปนิดหน่อยนะครับพันกว่าจุดนะครับ ก็ ตอนนี้ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าในฝั่งขา buy ได้ แต่ว่าก็ มันก็ก้ำๆกึ่งๆนะทุกคนเพราะผมกลัวว่า กราฟเขาจะลงมาขวาดอีกรอบหรือเปล่านะครับผมเพราะวันนี้มันขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับเหมือนกับว่ามันขึ้นตั้งแต่ช่วงเนี่ย6 โมงเห็นไหมวันจันทร์เนี่ยขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับยังไม่มีการขวาดลงมาเลยผมกลัวว่าเขาจะมาขวาดแล้วก็มา เด้ง demand นี้เพื่อไปต่อ แต่ถ้าเป็น demand เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ คิดว่ามันน่าจะไปต่อเพื่อเบรกแน่นอนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันเด้งในส่วนของ demand ตรงนี้นะครับผมมันค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่มันอาจจะ ไปไม่ถึงในการ break BOS อันใหม่นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผม ทองคำเนี่ยก็ ยัง ยังน่าลุ้นอยู่นะครับผมว่าจะลงมาหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับใครจะเล่นขา sell ก็ SL MMSL ให้ดีนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงมองว่า มีโอกาส ย่อเพื่อขึ้นหรือย่อเพื่อลงอันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนะครับเพราะว่ามันมีโซนหลายโซนเลยนะครับหลายโซนเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซนนี้ก็ตามนะครับ คือทุกโซนเนี่ยเป็นในส่วนของ demand หมดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น FVG ที่ผมตีโซนเอาไว้นะครับผมทุกคนก็สามารถไปตีตามได้นะเพราะว่ามันผมใช้ในส่วนของ XAU Onda นะครับของ Onda นะครับผมก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดเขาลงมาเขาอาจจะเด้งตรงนี้หรือเขาอาจจะมาเด้ง FVG นี้นะครับผมหรือว่าเขาจะกดตัวลงไปเพื่อมาเร่ง demand นี้นะครับผมนี่คือแผนนะครับนี่คือแผนนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วก็ยังมองขา buy อยู่นะครับต่อมามาดู UJ กันนะครับผม UJ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตั้งแต่เขากดตัวลงมานะครับเขาก็มีการดันกลับขึ้นไปเนาะ ก็เหมือนตรงเนี้ยมันเป็น เหมือนตรงเนี้ยเหมือนจะเบรกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูกันเพราะว่าตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นการเบรกหลอกหรือเปล่า นะครับผมอันนี้อาจจะเป็นการย่อนะครับนิดหน่อย เพื่อลงต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่า มันเป็นเหมือนโครงสร้างแบบทำทรงเหมือนเป็น แบบเนี้ยครับทุกคน เหมือน Head and Shoulder นะครับจริงๆถ้าเกิดเป็น Head and Shoulder จริงๆผม คาดการว่ามันจะต้องเบรก ในส่วนของแถวๆนี้ให้ได้ก่อนมั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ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 เนี่ยทุกคน มันอาจจะต้องเบรกตรงนี้แล้วก็มา retest ตรงนี้ถ้าเกิดมันจะขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือลงมาไม่ถึงโซนที่เราคาดการไว้นะก็จริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องถึงนะครับ <laughs> มันไม่จำเป็นจะต้องถึงนะทุกคน ระวังด้วยแล้วกันนะครับใครที่จะเล่นเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่ามันก็มา test ในส่วนของ demand นะครับ demand บริเวณนี้นะ demand บริเวณนี้นะ โอเค นะครับก็เราอ้างอิงจากโซนที่มันน่าจะมีโอกาสซึ่งตอนเนี้ยผมว่ามันมีโอกาสขึ้นอยู่นะ แรงขา buy ค่อนข้างเยอะเริ่มมาแล้ว นะฮะแต่ว่าก็ ต้องรอดูกันอีกทีเนาะ ซิดนีย์โตเกียวถ้าเกิดแบบว่าโตเกียวมันดันขึ้นมาเพื่อมาขวาดซิดนีย์นะครับแล้วก็ขวาดคนที่ run sell มาเนี่ยก็น่าสนใจอยู่นะครับในฝั่งขาขึ้นเนาะ ตอนนี้นะครับผมเพราะว่า เด้งลงมาก็โอเคนะถือว่าโอเคนะครับเด้งจากด้านบนลงมาเนี่ยก็ประมาณ 3,800 นะก็ถึงคาดแล้วล่ะนะครับผมก็อาจจะมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้ ตอนนี้ทองคำย่อครับยังไงล่ะนี่ ย่อนิดนึงนะย่อมานิดนึงนะครับแต่ว่า ผมกลัวว่ามันจะเป็นการย่อเพื่อไปต่อนะครับผมก็อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนะครับสำหรับ ตอนนี้ก็รอย่อเพื่อ buy แล้วกันนะครับย่อเพื่อ buy แล้วกันนะครับแต่ MM พอได้ดีนะครับไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับผมรอย่อเพื่อ buy นะผมมองว่ามันอาจจะไม่ ถึงกับต้องลงไประดับนี้นะครับผมอาจจะติดอยู่ 2 โซนเนี้ยนะครับผมลองเข้าแล้วก็SL ตามที่แบบว่าตัวเองรับไหวพอนะครับผม UJ ก็เหมือนกันนะครับผมก็ น่าจะต้องเปลี่ยนไปเล่นหน้า buy แล้วตอนเนี้ยนะครับ เพราะว่าอันนี้ย่อมาแบบนี้ทิ้งไส้แบบนี้นะครับ ตามหลักแล้วต้องขึ้นไปเก็บไส้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมันจะมีโซนด้านบนเนี่ยมันก็มีหลายโซนนะอย่างที่ผมเห็นแบบบางๆตรงเนี้ยก็มีโซนตรงนี้แล้วก็ โซนแถวๆนี้ก็มีนะครับผมคือมันมีหลายโซนมากๆนะครับมีโอกาสที่จะ อาจจะเป็นแค่แบบการขึ้นไปเพื่อสวิงแล้วย่อแล้วไปต่ออะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมหรือแบบบางจุดอาจจะเป็นการที่ย่อชุดใหญ่เลยก็ได้นะครับผมก็ MM ให้ดีนะครับ MM ให้ดีเนาะทุกคนนะครับผมใครจะเล่นวันนี้นะครับผมเพราะว่าเปิดวันจันทร์มาแถมวันนี้เป็นการเลือกตั้งด้วยนะครับผมอาจจะมีผันผวนนิดนึงเนาะก็ระวังกันให้ดีนะครับผมใครจะเล่นเนี่ย โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ